สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอวิธีการใช้งานเจ้าตัว Weather Station นะครับหรือว่า bloomSky ของเรานั่นเองนะครับหรือว่าสถานีตรวจวัดอากาศอัตโนมัตินั่นเองนะครับเจ้าตัวสถานีตรวจวัดอากาศเนี่ยนะครับมันทำงานอย่างไรเนาะวิธีการทำงานของมันไม่ยากนะครับมันรับมันมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าแสงพลังงานจากดวงอาทิตย์นั่นเองนะก็ไปติดพร้อมๆกัน ทีนี้มันก็จะใช้งานได้ตลอดทั้งวี่ทั้งวันเนาะมีกล้องด้วยนะครับหรือว่าเอาไว้ถ่ายที่มันเป็น time lapse นั่นเองเนาะอุปกรณ์ชิ้นแรกเลยนะครับเจ้าตัวนี้ผมขอพูดถึงเจ้าตัวนี้ก่อน ตัวนี้นะครับคือ ตัววัดแรงลมนั่นเองนะครับผมตรวจวัดลมตรวจวัดปริมาณน้ำฝนได้ด้วยนะครับจากด้านบนตัวนี้นะฮะส่วนตัวที่สองจะสังเกตได้ว่ามีกล้องเห็นไหมฮะเจ้าตัวกลมๆตัวนี้ มีกล้องนะครับผมก็ ตัวเนี้ยเอาไว้ตรวจวัดสภาพอากาศ นะครับผมซึ่ง เดี๋ยวไปรู้กันว่าใช้งานอย่างไร ขาตั้งพวกเนี้ยมันก็จะเป็นตัวที่มันยึดกับเจ้าตัวอุปกรณ์ทั้งสองตัวนี้นะครับซึ่งเวลาติดกันเนี่ยเดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้ดูนะครับว่าเวลามันติดตั้งเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน แล้วก็ แผงโซลาร์เซลล์มันจะเป็นของใครของมันนะครับผมอย่าจำผิดนะฮะว่าตัวนี้ใช้กับตัวนี้ได้หรือเปล่า มันใช้งานได้ครับ แต่เพียงแค่ว่าเจ้าตัวที่เป็น ตรวจวัด อุณหภูมิรายวันเนี่ยนะครับเจ้าตัวนี้ <coughs> ผมเรียกมันว่ากายนะครับเขาใช้เขาเรียกกันว่า Sky นะฮะส่วนตัวนี้เขาเรียกกันว่า Storm นั่นเองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้เจ้าตัวเล็กๆนี่แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้จะใช้งานคู่กับตัวนี้นะครับคือส่งพลังงานให้กับเจ้าตัว Storm เรานั่นเองนะครับวัดแรงลมวัดอุณหภูมิวัดทิศทางลมปริมาณน้ำฝนนะครับส่วนตัวนี้จะวัดอุณหภูมินะครับผมก็จะใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ที่ มันใหญ่หน่อยนะเพราะว่ามันต้อง รับ พลังงานอยู่ตลอดเวลานะครับผม ตัวนี้อีกอันหนึ่ง ตัวนี้นะครับคือสัญญาณที่เราจะต้องเชื่อมต่อกับเจ้าตัว Wi-Fi เชื่อมต่อยังไงเอ่ยเราต้องทำการเชื่อมต่อคือคือเวลาเราติดติดเจ้าตัว ทั้งสองตัวเนี้ยนะฮะเราไม่ควรติดที่มันไกลจากสัญญาณ Wi-Fi นั่นเองเนาะจะทำให้สัญญาณมันไม่ส่งข้อมูลมาแบบเรียลไทม์จะทำให้ล่าช้าด้วยนะฮะใช้งานไม่ได้นะครับซึ่ง เจ้าตัวนี้นะฮะจะต้องต่ออยู่ตลอดเวลากับตัวเราเตอร์ Wi-Fi ของเรานั่นเองนะครับผม เรามาต่อกันเรื่องของขั้นตอนการใช้งานเจ้าตัวผมเริ่มจากตัว Sky ก่อนละกันนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยนะฮะเราต้องทำการกดปุ่มเจ้าตัว power ก่อนนะครับแล้วเราก็ให้มันขึ้นสัญญาณสีเขียวค้างนะครับทำให้มัน มันจะเหมือนสัญลักษณ์ตัว Wi-Fi นะครับตัวสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้นั่นเองนะครับให้มันมีสีแดงกระพริบก่อนนะครับผมจากนั้น เราเนี่ยต้องใช้เจ้าตัว โทรศัพท์สมาร์ทโฟนทั่วไปหรือว่าจะเป็นแท็บเล็ตก็ได้นะครับผมเราต้องใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า BloomSky นะครับผม bloomSky นั่นเอง ทีนี้เราจะต้องทำการเลือกที่เมนูก่อนนะครับผมจากนั้นเราไปเลือกที่ add new device นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราถึงจะไป add ตัว Sky นี้เราก็จะมีหน้าต่างให้ใส่ password password เนี่ยเราใส่ password ของเจ้าตัวเราเตอร์ Wi-Fi นะครับเราสามารถที่พิมพ์ใส่ได้เลยเพราะว่าขั้นตอนนี้มันเป็นการที่เราจะให้ตัว Sky เนี่ยรับอินเทอร์เน็ตแล้วอ่ะต่อไปเนี่ยเราจะเป็นการ รอให้มัน connecting ก่อนนะครับผมให้มัน connect รอรอจนครบ สาม อันนะฮะสามอันตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นมันจะให้ตั้งชื่อ ให้ตั้งชื่อเจ้าตัว Sky ของเราเนี่ยแหละนะครับ ให้เราจำได้อย่างเช่นถ้าเรามีสัก ยี่สิบ ตัว นะครับ เราก็ตั้งชื่อไปว่า Boom Sky ศูนย์หนึ่ง ที่ไหนสถานที่ location นั้นๆ ให้มันจำง่ายๆสำหรับของเรานะครับผม ถือถ้า เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นให้กดโอเค จากนั้น เป็นการติดตั้งเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับตัว Sky อ่าต่อไปเราจะเป็นการ Connect เจ้าตัว Storm นั่นเองนะฮะเราไปที่เดิมเลยครับ เครื่องมือเดิมเลยแอปพลิเคชันที่ bloomSky เนาะแล้วเราก็จะไป add new device นะครับ จากนั้นไปกดที่ add Storm จากนั้นเราทำการเชื่อมต่อ Storm เนี่ยคู่กับ Sky แล้วเราก็มันจะขึ้นมา มันจะขึ้นเป็นไฟนะครับ เป็นไฟตรงนี้ อ่ะ แล้วเราก็กด next ไป นะครับ จากนั้นเราไปเสียบตัว ยู เอส บี ที่ผมว่า ยู เอส บี สามจุดศูนย์ เนี่ย เข้ากับเราเตอร์ตัวนี้ แล้วเข้ากับตัว Storm ตัวนี้นั่นเอง อ่า เสียบให้มัน connect กันเฉยๆครับเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ อ่า มันจะถูกไฟมันจะกระพริบสีเขียวนะครับ ทุกๆ สิบ วิ ไฟตัวนี้นะครับ ไฟตัวนี้จะกระพริบสีเขียวสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อของ Storm นะครับ ข้อควรระวังเราเตอร์อินเทอร์เน็ตเนี่ยควรอยู่ในบริเวณที่ Weather Station เราจะติดนะครับ ต้องเข้าถึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา ก็คือ แนะนำไม่ควรเกิน ห้า เมตร หรือเกินกว่านี้สัญญาณมันจะอ่อนแล้วอ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าตัว Dongle ตัวนี้นะครับ มันจะต้องเสียบปลั๊กตลอดเวลากับเจ้าตัว Wi-Fi นะฮะ นี่ตัวนี้ ต้องเสียบกันตลอดเวลา เดี๋ยวจะขึ้นเพื่อเดี๋ยวจะขึ้น ภาพให้ดูนะครับ นะฮะแล้วก็นี่จะเสียบอยู่ตลอดเวลา Storm Storm นะครับตัวนี้นะครับ มันจะมีทิศ ทิศบอกอยู่ด้านล่างนะครับ จะต้องหันหน้าไปทางทิศเหนือ ศูนย์องศานะครับผมศูนย์องศานะครับตัวตัวนี้ สิ่งที่ควรระวัง ข้อสุดท้ายในกรณีที่เราไปติดอยู่บริเวณที่มันสูงมากๆ หรือมันเกิดไฟไฟไฟดับสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะหลุดใช่ไหมฮะสัญญาณอินเทอร์เน็ตจะหลุดทุกอย่างจะถูก reset ใหม่หมดเพราะนั้นต้องระวังตรงนี้นิดนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็พบกันเพียงเท่านี้ ถ้ายังไงก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ